มาอธิบายในขั้นตอนในการลงทะเบียนนะครับการแข่งขันนกบินอิสระ Grand Flight Tour Thailand นะครับหลังจากที่ท่านได้รับ QR Code นี้นะครับก็สามารถ ใช้ โทรศัพท์สมาร์ทโฟนสแกนได้เลยนะครับหรือว่าถ้าท่านใดที่ต้องการเข้าระบบนะครับโดยใช้ PC คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กก็สามารถกดลิงก์ตรงนี้เข้าไปได้เลยนะครับ หลังจากที่ท่านกด หรือสแกนเข้าไปแล้วนะครับระบบจะเด้งมาหน้านี้นะครับก็จะมีชื่อของงานนะครับ Grand Flight Tour Thailand 2022 นะครับผม หลังจากนั้นให้ท่านกดถัดไปนะครับกดถัดไปเสร็จแล้วมาหน้านี้นะครับจะเป็น ให้ท่านกรอกนะครับชื่อของท่านนะครับรายละเอียดต่างๆอันนี้อย่างเช่นชื่อสกุลนะครับก็กรอกเข้าไปจะเล่นะครับผม ต่อไปชื่อเล่นครับผม จะเล่นะครับ กลุ่มนกบินนะครับโอ้แพรอด เบอร์โทรนะครับผม จังหวัด นะครับ ช่องนี้นะครับก็ให้ท่านกรอกอีเมลหรือ ID Line นะครับแล้วแต่ถนัดเลยครับผมก็ขอเป็นอีเมลแล้วกัน นะครับ ก็ต่อไปชื่อ Facebook ครับ ครับผม หลังจากนั้น ก็ให้กดถัดไปนะครับแต่ถ้าในกรณีที่ ท่านไม่ได้กรอกข้อมูลนะครับให้ครบถ้วนนะครับในห้องนี้ในช่องในห้องหน้านี้นะครับก็สมมุติว่าผมไม่ได้กรอกจังหวัดนะครับแล้วก็ท่านจะกดคำว่าถัดไป คือในระบบไม่สามารถที่จะให้กดถัดไปได้เพราะว่าข้อมูลของท่านยังกรอกไม่ครบถ้วนนะครับก็ผมก็ตอนนี้แล้วระบบก็จะมาเด้งว่าตรงไหนตรงช่องไหนนะครับที่ท่านยังไม่ได้กรอกข้อมูลนะครับของผมจังหวัดไม่ได้กรอกกรอกเข้าไป ครับผมหลังจากนั้นกดถัดไป นะครับ ตอนนี้จะมาหน้านะครับอันนี้เป็นหน้าที่ ในแต่ละรุ่นนะครับ ในการแข่งขันนะครับว่าของท่านก็มา ตรวจดูได้นะครับว่านกของท่าน ควรจะลงทะเบียน อยู่ในกลุ่มไหนนะครับอย่างเช่นกลุ่ม A นะครับประเภทมาคอขนาดใหญ่ทุกสายพันธุ์ ทางเราก็มีการ ใส่ชื่อสายพันธุ์ด้านล่างนี้ นะครับให้เห็นนะครับว่าของท่านมีตามสายพันธุ์นี้ไหมถ้าตรงก็สามารถกรอกข้อมูลลงได้เลยนะครับสมมติว่าท่าน บูโก้นะครับของท่านแบบบูโก้ นะครับ บูโกตามด้วยชื่อนกนะครับชื่อนกก็คือไฟ เขียวของผมเป็นไฟเขียวเนาะ แล้วก็ตามด้วยห่วงขานะครับห่วง number ห่วงขานะครับสมมติว่าผม เบอร์นี้ ครับผม แล้วก็ผมลงอีกตัวนึงนะครับก็ เป็นบูโกเหมือนกันนะครับก็จะเป็นชื่อมุ้งลวดเนี่ยครับก็ รหัสห่วงขาเสร็จแล้ว กดแล้วก็ถัดไป นะครับส่วนกลุ่ม B นะครับกลุ่ม B นี่ก็จะเป็นกลุ่มนกกลางใหญ่นะครับก็จะมี African Grey Eclectus Amazon นะครับด้านล่างนี้ก็เหมือนเดิมนะครับก็สามารถดูสายพันธุ์ได้ว่าของท่านตรงสายพันธุ์นี้ไหมนะครับสมมติว่าผมมี Grey นะครับผมมี Grey นะครับ กรอกข้อมูลไปชื่อ2นะครับ รหัสนี้นะครับก็เสร็จแล้วก็ท่านก็ถัดไป นะครับผมนี่กลุ่ม C นะครับกลุ่ม C นะครับกลุ่ม C ก็มีเหมือนกันก็เป็นกระตั้วทุกสายพันธุ์นะครับซึ่งก็มีชื่อสายพันธุ์ของกระตั้ว ด้านล่างให้ท่านดูนะครับก็มีสมมุติว่า ไททันนะครับของผมมีไททัน นะครับ ชื่อนกอะไรชื่อนก3ครับผม แล้วก็รหัสห่วงขาครับ ส่วนเสร็จแล้วนะครับกรอกทุกตัวแล้วท่านก็มีถ้ามี2ตัว3ตัวก็กรอกได้เลยนะครับก็กดถัดไปนะครับผม มารุ่นกลางเล็กนะครับรุ่นกลางเล็กนี่ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกลุ่มของ Green Cheek นะครับ Sun Conure Monk นะครับ Nori Blackhead Kite Blackberry Kite นะครับ Hahn's Macaw นะครับสมมติว่าของผมมี Hahn's Macaw เนาะ Hahn's Macaw Hahn's Macaw น้องชื่อ ถ้วยฟูนะครับ รหัส ตุนตุนตุน ฮะ ผมเพราะว่าผมอยากลง เพิ่มอีกก็มาลงช่องนี้นะครับช่องนี้ก็ Hahn's Macaw เหมือนกันนะครับ ผมเอามา sun เอา sun บ้าง Sun conure นะครับ Sun conure นะครับก็ ชื่อนก ข้าวแกงอย่างเงี้ยครับข้าวแกง อีกแล้ว ข้าวแกง นะครับรหัสก็ 9999ประมาณนี้ถ้ามี2มี3นะครับก็ใส่กรอกข้อมูลตามจำนวนที่อยากลงทะเบียนได้เลยนะครับหลังจากนั้นก็กดถัดไปนะครับ มากลุ่ม E นะครับกลุ่ม E นี้ก็จะเป็นกลุ่มนกเล็กนะครับกลุ่มนกเล็ก ก็จะมีหงหยกเลิฟเบิร์ดนะครับฟอร์พัทนะครับสมมติว่าผมมีหงหยกนะครับหงหยกผมก็กรอกเข้าไป หงหยกชื่อ 4นะฮะชื่อ4ปึ๊บ รหัส777สมมติว่าผมมีตัวเดียวเสร็จแล้วครับหลังจากนั้นก็ท่านก็กด ถัดไปนะครับกดถัดไปนะครับ มาถึงหน้านี้นะครับก็คือ ก็จะถึงขั้นตอนในการชำระเงินนะครับการชำระเงินเนี่ยครับก็ก่อนที่จะชำระเงินนะครับท่านก็ลอง เมื่อกี้ท่านลงไปกี่ตัวนะครับของเราจะมี ตัวเลขจำนวนตัวของนกของท่านที่ลงทะเบียนไปนะครับสมมติว่า เมื่อกี้ผมลงไป10ตัวนะครับต้องดูเช็คจำนวนดีๆนะครับ ติ๊กคำว่า10ตัวนะครับหลังจากที่ท่านติ๊กคำว่า10ตัวแล้วนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยครับด้านหลังของ10ตัวนะครับจะมีราคาบอกอยู่นะครับไม่ใช่ราคาครับเป็น จำนวนเงินนะครับจำนวนเงินที่ท่าน ควรจะจ่ายนะครับจำนวนเงินที่ท่านต้องจ่ายนะครับอย่างเช่นว่า10ตัวนะครับติ๊ก10ตัวนะครับก็เป็นเงิน 2,000 บาทนะครับก็ 2,000 บาทนะครับแล้วก็เสร็จแล้ว นะฮะก็มีตั้ง แล้วแต่จำนวนของท่านที่ลงทะเบียนไปนะครับ แล้วก็มาหัวข้อถัดไปนะครับก็คือเป็นแจ้งความประสงค์ผู้จำนวนผู้เข้าร่วมงานเลี้ยงนะครับก็สมมติว่าของผม3คนนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ3คน3ท่านแล้วก็จะมี จำนวนเงินแจ้งนะครับว่าจำนวนเงินที่ท่าน จะต้อง ชำระนะครับก็ผมติ๊กไว้3คนนะครับก็ท่านก็มาดูตอนนี้ของผม10ตัว 2,000 นะครับ 2,000 บวกกับอีก 1,050 บาทก็เป็นเงิน 3,050 บาทนะครับเป็น 3,050 บาทนะครับเป็นยอดรวมนะครับอันนี้ท่านต้องรวมเองนะครับ 3,050 บาทท่านต้องรวมเองแล้วก็ทำการชำระนะครับชำระโดยวิธีใดนะครับก็เหมือนเดิมนะครับใช้ สแกน QR code นะครับท่านก็สามารถสแกน QR code ได้เลยนะครับ เข้าระบบนะครับ หลังจากที่ท่านสแกน QR code เรียบร้อย แล้วก็ชำระเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับท่านก็จะต้องมีการแนบนะครับกรุณาแนบ หลักฐานสลิปการชำระเงินนะครับ ก็คือท่านต้องควรจะต้องแนบไฟล์สลิปหลังจากการโอนแล้วนะครับ ก็คือเข้าไปคลิกที่ว่าคำว่าเพิ่มไฟล์นะครับ เพิ่มไฟล์นะครับ ก็เลือกไฟล์จากอุปกรณ์นะครับผม เสร็จแล้วผมก็เข้าไปเลือก สลิปที่ผมทำการโอนไว้แล้วนะครับ นี่ผมก็จะ Open นะครับ เลือกได้ละ แล้วก็ Open นะครับ เสร็จแล้วมาตรงมุมซ้ายล่างนะครับ คำว่า Upload นะครับ ก็กด Upload ครับผมก็รอระบบ กำลังประมวลผลอยู่นะครับ อันนี้ก็มีสลิปเด้งขึ้นมาแล้วครับนะครับเสร็จแล้วหลังจากนั้นท่านก็กดส่งได้เลยนะครับ ก่อนกดส่งทุกครั้งท่านควรตรวจความถูกต้องของท่าน ให้ดีนะครับ ถ้ากดส่งแล้วเนี่ยคือไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขอะไรได้แล้วนะครับ นอกจากว่าท่านควรก็จะต้องลงทะเบียนใหม่เพิ่มเติมนะครับ ก็กดส่งครับผมกดส่งไป เสร็จแล้วอันนี้คือเรียบร้อยละระบบก็จะข้อมูลของท่านนะครับ จะเข้าไปอยู่ในระบบของข้อมูลส่วนกลางนะครับก็หลังจากนั้นถ้าท่านอยากคิดว่า ข้อมูลที่ท่านลงไปเนี่ย ถูกต้องไหมนะครับ ก็กดตรงนี้ครับ กดคำว่าดูความแม่นยำนะครับ กดดูความแม่นยำนะครับ ดูความแม่นยำนะครับ ก็ ตั้งแต่ที่ท่าน ลงไปชื่อถูกต้องไหมชื่อเล่นถูกต้องไหมโฮชื่อกลุ่มไหมเบอร์โทรนะครับ จังหวัดนะครับอีเมล address หรือ ID Line นะครับ ชื่อ Facebook นะครับ ก็ที่ท่านกรอกไปก็ชื่อสายพันธุ์กลุ่ม A ผมมี1 2นะครับ ก็กลุ่ม B นะครับที่ลงไป เกรถูกต้อง กลุ่ม C แล้วก็ไททันถูกต้อง กลุ่ม D นะครับฮันมาคอ ถูกต้องนะครับ sun conure ถูกต้องนะครับเสร็จแล้วก็ ดูจนถึงกลุ่ม E นะครับ กลุ่ม E นะครับหงโยกนะครับ แล้วก็มาดูวิธีการ จำนวนตัวนกนะครับ ที่เราลงทะเบียนไปคือ10ตัวถูกต้องไหมนะครับ นี้3ท่านถูกต้องไหมนะครับ ถูกต้องถูกต้องครับผมก็ ถือว่า เป็นการลงทะเบียนที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ